สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ นักเรียนชั้นป.4 นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ สรุปเกี่ยวกับเรื่องของสมบัติของวัสดุนะคะ จะเป็นบทสรุปนะคะ ให้กับนักเรียนได้รับชมกันนะคะ แล้วหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ สรุปสมบัติของวัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทำกัน นักเรียนพร้อมกันไหมคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ สมบัติข้อที่ 1 ความแข็งของวัสดุ ความแข็งของวัสดุหมายถึง ความสามารถในการทนต่อการขูด ขีด ข่วน หรือทำให้สึกกร่อนของวัสดุได้ ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อนำวัสดุชนิด A มาขูดกับวัสดุชนิด B เราจะมีวัสดุอยู่ 2 ชนิดนะคะ ถ้าวัสดุชนิด A เกิดรอย แสดงว่าวัสดุ A มีความแข็งน้อยกว่าวัสดุ B พอมันมีความแข็งน้อยกว่ามันก็จะเกิดรอยถูกไหมคะ ต่อไปอีกในกรณีหนึ่ง ถ้าวัสดุ B เกิดรอย แสดงว่าวัสดุ B นะคะ มีความแข็งน้อยกว่าวัสดุ A สรุป ดังนั้นวัสดุที่มีความแข็งน้อย เมื่อขูดขีดจะเป็นรอยง่ายหรือถูกตัดให้ขาดจากกันง่าย ส่วนวัสดุที่มีความแข็งมาก เมื่อถูกขูดขีดจะเป็นรอยน้อย หรือเป็นรอยหรือไม่เป็นรอย หรือถูกตัดให้ขาดจากกันได้ยากนะคะ 2. สภาพยืดหยุ่นของวัสดุหมายถึง ลักษณะของวัสดุเมื่อถูกแรงดึงหรือกระแทก แล้วสามารถกลับสู่สภาพเดิมหรือใกล้เคียงกับสภาพเดิมได้ ยกตัวอย่างเช่น จากภาพนะคะเราก็ออกแรงนะคะในการกดฟองน้ำนะคะตอนแรกก็จะเป็นฟองน้ำปกตินะคะ ต่อไปภาพที่2ค่ะ ฟองน้ำขณะที่ถูกกดให้ยุบ พอเราใช้แรงกดลงไปนะคะ ฟองน้ำก็จะบุ๋มลงไปจะยุบลงไป ถูกไหมคะ หลังจากที่เราหยุดออกแรงกระทำในภาพที่3 ฟองน้ำก็ที่ถูกกดก็จะกลับสู่สภาพเดิม หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนนำยางยืดยางวงอะค่ะ ยางที่เราใช้มัดแกงนะคะ มาดึงนะคะ มาออกแรงดึงนะคะ ยางเส้นนั้นก็จะเกิดการขยาย แต่เมื่อเราหยุดออกแรงกระทำนะคะ ยางก็จะกลับสู่สภาพเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบนะคะ สมบัติของความยืดหยุ่นของวัสดุ 3. การนำความร้อน การนำความร้อนหมายถึงความสามารถของวัสดุในการส่งผ่านความร้อนจากวัสดุจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง วัสดุแต่ละชนิดเมื่อได้รับความร้อนนะคะ ความสามารถในการนำความร้อนจะไม่เท่ากันนะคะ วัสดุที่นำความร้อนได้ดี เราเรียกว่าตัวนำความร้อน ตัวนำความร้อนก็จะได้แก่ประเภทของโลหะ เหล็ก อลูมิเนียมนะคะ เงิน สังกะสี ทองแดง ส่วนวัสดุที่ไม่สามารถนำความร้อนได้ เราจะเรียกว่าฉนวนความร้อน ฉนวนความร้อนได้แก่อะไรบ้าง ก็จะได้แก่ไม้ ผ้า พลาสติก ยาง กระเบื้อง และกระดาษนะคะ ซึ่งการนำความร้อนของวัสดุนะคะ จะแบ่งออกเป็นวัสดุที่นำความร้อนและวัสดุที่ไม่นำความร้อน การนำไฟฟ้าของวัสดุหมายถึงความสามารถของวัสดุที่ยอมให้ไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านวัสดุได้ ซึ่งวัสดุที่นำไฟฟ้าได้นะคะ เราจะเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ได้แก่พวกโลหะต่างๆ เช่นเหล็กเงิน ทองแดง อลูมิเนียม ส่วนวัสดุที่ไม่สามารถนำไฟเราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า ได้แก่พวกแก้ว พลาสติก ยาง ไม้ และกระดาษ เป็นต้น ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุ โดยให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภาพความคิด พร้อมกับตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ โดยหัวข้อนะคะของแผนผังความคิดก็คือ สมบัติทางกายภาพของวัสดุ จากนั้นก็ให้นักเรียนบอกสมบัติแต่ละชนิดนะคะว่ามีอะไรกันบ้างที่ครูอธิบายไปในต้นคลิปนะคะ จากนั้นก็หลังจากที่นักเรียนบอกนะคะว่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ความแข็งของวัสดุ ความแข็งของวัสดุนะคะ แล้วความแข็งของวัสดุมีอะไรบ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนแตกย่อยออกไปนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะทำกิจกรรมใบงานใบความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมส่งคุณครูมานะคะ เดี๋ยวคุณครูรอตรวจชิ้นงานของนักเรียนอยู่นะคะ แล้วยังไงนะคะ หลังจากที่นักเรียนส่งเสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะตรวจนะคะ จะดูชิ้นงานของนักเรียนนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะคะในคาบหน้านะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ